สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังและรับชมเราผ่าน รายการคุยกันที่ชานเรือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พบกับเราเป็นประจำทั้งคู่ค่ะ ดิฉันกาญจนีจางโพน้องน้ำค่ะ
ค่ะนัชยากรชุ่มเชยค่ะ การค่ะ
ค่ะ
เราสามารถติดตามหลายช่องทางนะคะ น้องน้ำของเราก็
ค่ะ
FM ทาง FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็
ค่ะ
AM 1521 กิโลเฮิรตซ์นะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ Facebook ของสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีทีวีออนไลน์ของ
ค่ะ
919 อีกด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้เราก็มีสาระดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ข่าวปลอมอย่าแชร์ ฟันผุติดต่อกันได้ผ่านการหอมหรือจูบ ตามที่การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องฟันผุติดต่อกันได้ ผ่านการหอมหรือจูบนั้น ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงโดยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะคะ จากกรณีที่มีการ ให้ข้อมูลสุขภาพเกี่ยวกับโรคฟันผุหรือสามารถติดต่อกันได้ผ่านการหอมหรือการจูบนั้น ทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงว่าฟันผุไม่ใช่โรคติดต่อผ่านการหอมหรือจูบ เนื่องจากว่าฟันผุ ได้นั้นนะคะ นอกจากเชื้อโรคแล้วยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกด้วยนะคะ เช่น ความเป็นกรดของน้ำลาย การไหลของน้ำลาย สภาพผิวฟัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะเวลาการสัมผัสของเชื้อโรค และกรด ต่อผิวฟันนะคะ จนกระทั่งเกิด การทำลายของผิวเคลือบฟัน และฟันตามลำดับ ซึ่งจะต้องใช้เวลานานพอควร อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือน จนเกิดการทำลายของ ผลึกเคลือบฟันนะคะ ทั้งนี้การจูบในระยะเวลาสั้นไม่สามารถทำให้เกิดการติดต่อทางโรคฟันผุได้ แต่อย่างไรนะคะ อย่างไรก็ตามการจูบมีโอกาส ส่งผ่านเชื้อโรคทางน้ำลาย เช่น โรคไวรัสตับอักเสบหรือเริม นอกจากนี้นะคะ กรณีมีแผลในช่องปากอาจจะทำให้เกิดการติดต่อของโรคติดต่อ ผ่านทางเลือดได้อีกด้วยเช่นนะคะโรคเอดส์ซิฟิลิส ดังนั้นนะคะ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข่าวสารจากกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ www นะคะ dmsb.to.th หรือโทรศัพท์นะคะ 025906000 นะคะ
พักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีค่ะ
แล้วมาพบกันใหม่ในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ